คือผมต้องเท้าความก่อนนะครับคุณผู้ชม ผมเนี่ยไปฝึกปฏิบัติธรรมมาระยะสองปีเต็มๆสองปีเต็มๆเพราะว่าผมเป็นซุนหงอคงไงผมไปตามหาพระไตรปิฎกกับพระสังธรรมจังครับผมคุณผู้ชม และวันนี้ผมก็ได้กลับมาทำตามความฝันเมื่อไอเด็กสองปีที่แล้วที่ล้มเลิกไป วันนี้ eaterchai มหาเทพกินสังหารกลับคืนมาแล้วครับผมคุณผู้ชมนี่ผมก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหัวเรือชามยักษ์นะฮะแต่วันนี้ผมไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะเพราะว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากกินเมนูข้าวที่เป็นกะเพราแต่ว่าเป็นกะเพราแบบเมนูเดียวผมรู้สึกว่ามัน มันยังไม่เท่าไหร่ท่านผู้ชมผมอยากได้แบบเป็นกะเพราแบบสามหน้าผู้ชมอ่าพี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอเป็นกะเพราแต่ว่าขอเป็นแบบกะเพราสามหน้าแต่ว่าวันนี้ผมไม่กินจานของของทางร้านนะพี่นะผมขอแบบเป็นเป็นจานผมได้ไหมได้ใช่ไหมโอเคครับ มาแล้วพี่นี่ครับผม ใหญ่ไหมฮะ โอ้ขอแบบเบิ่มๆใหญ่ๆเต็มๆเลยครับผม สวัสดีครับผมคุณผู้ชมจำผมได้ไหมผม eaterchai มหาเทพกินสังหารครับผมผมกลับมาแล้วทุกคนจำหรือเปล่าทุกคนไม่เชื่อผมใช่ไหมจำไม่ได้เหรอผมมาในแบบรูปแบบใหม่ที่มันไฉไลกว่าเดิม <laughs> ทุกคนจำผมไม่ได้ใช่ไหมผมว่าแล้วทุกคนต้องจำผมไม่ได้ แต่วันนี้มาพร้อมกับชุดขาวนะคุณผู้ชมนะแล้วก็หัวเกรียนๆล้นๆแบบนี้ด้วยคือผมต้องเท้าความก่อนนะคุณผู้ชมผมเนี่ยไปฝึกปฏิบัติธรรมมาระยะสองปีเต็มๆเลยนะก็ไปบวชมาด้วยแล้วก็ไปศึกษาปฏิบัติธรรมมาด้วยจึงไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนเนี่ยได้ชมได้ดูกันเพราะว่าผมเป็นซุนหงอคงไงผมไปตามหาพระไตรปิฎกกับพระสังธรรมจังครับผมคุณผู้ชมจริงๆเออผมไปศึกษาปฏิบัติธรรมมาระยะระยะสองปีเพราะว่าเนี่ยผมมีมงกุฎที่มันร้อยรัดหัวมาอยู่ผมมีความทุกข์มากเป็นทุกข์ที่แบบบากบั่นในใจผมเนี่ยที่มันทุกข์แบบหนักอึ้งที่สุดผมไม่สามารถที่เอามันออกได้ผมต้องผมจึงต้องไปตามหาพระไตรปิฎกมาและผมได้พระไตรปิฎกมาอยู่ในกำมือผมแล้วและผมได้รู้หลักคำสอนของพระเจ้าที่เป็นคำสอนที่เป็นแก่นแท้ที่พาผมเนี่ยหลุดพ้นจากความทุกข์ได้และวันนี้ผมก็ได้กลับมาทำตามความฝันเมื่อไอเด็กสองปีที่แล้วที่ล้มเลิกไปวันนี้ eaterchai มหาเทพกินสังหารกลับคืนมาแล้วครับผมคุณผู้ชม วู้ฮู้ย่า <laughs> ทุกคนเราใส่ชุดขาวหัวโล้นเราต้องมีความสำรวมนิดนึงนะผู้ชมนะโอเคผมว่าทุกคนหลายๆคนอาจจะยังจำผมไม่ได้เดี๋ยวผมไปขอเปลี่ยนชุดและเอาวิญญาณยุทธผมมาให้ทุกคนดูกันดีกว่าทุกคนอาจจะจำผมได้มากขึ้นกว่าเดิมรอผมสักครู่นะครับผมฟลิงมาแล้วครับผม <laughs> จะชนกล้องแล้วครับเนี่ย โอเคคุณผู้ชมผมมาแล้วนะนี่เห็นไหมเปลี่ยนเสื้อมาแล้วแต่กางเกงยังไม่ได้เปลี่ยนนะแล้วก็มีจานยักษ์ประจำตัวเนี่ยวิญญาณยุทธผมคืออะไรจานยักษ์ครับผมผู้ชมจำผมได้แล้วใช่ไหม โอเคผู้ชมวันนี้ผมก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหัวเรือชามยักษ์นะฮะแต่วันนี้ผมไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะเพราะว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากกินเมนูข้าวที่เป็นกะเพราแต่ว่าเป็นกะเพราแบบเมนูเดียวผมรู้สึกว่ามัน มันยังไม่เท่าไหร่ทุกผู้ชมผมอยากได้แบบเป็นกะเพราแบบสามหน้าผู้ชมกะเพราสามหน้าใส่จานยักษ์ผมเนี่ยจะอลังการจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนในการกลับมาครั้งนี้ถ้าทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านที่รอผมกลับมาครั้งนี้ทุกคนถ้าพร้อมแล้วช่วยกันกดใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกัน let's go <laughs> ลูฮูว้าวสวัสดีครับผมพี่สวัสดีครับ อ่าพี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอเป็นกะเพราแต่ว่าขอเป็นแบบกะเพราสามหน้าแต่ว่าวันนี้ผมไม่กินจานของของทางร้านนะพี่นะผมขอแบบเป็นเป็นจานผมได้ไหมได้ใช่ไหมโอเคครับ มาแล้วครับผมพี่นี่ครับผม <laughs> ใหญ่ไหมฮะ <laughs> โอ้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขอจัดเป็นกะเพราสามหน้าเป็นกะเพราหมูกรอบกะเพรากุ้งและปลาหมึก รวมเลยนะฮะสามหน้าขอแบบเบิ่มๆใหญ่ๆเต็มๆเลยครับผมขอบคุณมากครับ มาดูเยอะนะ สามสองหนึ่งโอเคครับ โอเคครับสามสองหนึ่ง ไม่ได้พูดเลย โอเคครับได้ครับ โอเคครับเดิม แทนแทนมาแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โห โคตรอลังการโคตรเยอะนะครับผม มาคุณผู้ชม บอกเลยครับว่าวันนี้ มีจุบอกเลยว่ามีจุมาฮะ ราดไปนะครับน้ำพริกน้ำปลาช่ำๆแต่ไม่เอาพริกใส่นะ <laughs> เดี๋ยวเผ็ดคุณผู้ชม โอ้ยดูดิ ว้าวเป็นไงฮะมาทุกคนเริ่มกันเลยดีกว่า let's go อื้อหือ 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 อื้อหือคนดูว่าผมจะกินหมดไหมใครคิดว่าผมกินไม่หมดลองเม้นเข้ามาครับผมหรือว่ากินหมดเม้นมาครับผม อันนี้เป็นคลิปแรกของช่องเราเลยนะในการที่เราห่างหายในการกินจุไป สองปีที่ผมไม่ได้ฝึกซ้อมมาเลยวันนี้ผมได้กลับมาในการซ้อมกินจุเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาในการแข่งขันเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาในการทำคลิปเหมือนเดิมด้วยทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะฮะ ลุย โอ้คำโตๆฮะ ดูดิ โอ้ย โอ้โจรดูดิ ปลาหมึกโคตรเยอะปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึกไม่ใช่ปลาหมึกปลาหมึกอย่างเยอะเลยครับผม แล้วก็กุ้งด้วยดูดิข้างในว้าวทุกคน โอ้ยโคตรสุดโคตรเยอะโคตรอลังการโคตรอันตราย อืมอืม เป็นไงสเต็ปนักกินผมเป็นไงสุดยอดไหม เหมือนเดิมไหมทุกคน เหมือนเดิมไหม อืม คลิปแรกของการกลับมากินจุครั้งนี้ บอกเลยว่าเอาเรื่องอยู่นะผมไม่ได้กินนานมาสองปีนะคุณผู้ชมนะผมไปศึกษาปฏิบัติธรรมมาในการตามหาพระไตรปิฎกมาสองปี เพิ่งกลับมาซ้อมกินเพราะปกติก่อนหน้าเนี่ยผมถือศีลแปด ทุกวันเลยกินมื้อเดียวแล้วกินนิดเดียวกินน้อยๆหนึ่งน้อยเดียวประมาณนี้นิดเดียวนิดเดียวเท่านี้ <laughs> หยอกเล่นประมาณจานหนึ่งทุกคนอืม วันนี้ก็เพิ่งมาถ่ายคลิปครั้งแรก เพราะว่า เอฟ ซี เนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากอ่าไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook แบบติดตามแล้วก็เรียกร้องให้ผมเนี่ยกลับมาในการกินจุวันนี้ผมก็กลับมาแล้วทุกคนก็ช่วยกัน support ผมด้วยนะวันนี้เราจัดหนักจัดเต็มเลยนะผม ไข่ชีสบึ้มๆ เริ่มรีวิวรสชาติเลยอ่ะ <laughs> มัวแต่กินอร่อยเกินนะฮะรสชาติของไข่ชีสเนี่ยมีความมันความเค็มและมีความแบบละมุนของไข่ด้วยนะ อร่อย อืม อืม หมูกรอบ อืม หมูกรอบเขาเนี่ยมีความกรอบของ ของอ่าตัวตัวหนังนะหนังกรอบมากดังกรุบดังกรอบเลยแล้วก็ตัวข้างในมีความแน่นต้องเนื้อมันมันแน่นและมันนุ่ม จับ เอ้ปลาบึกไม่ตายแล้วว่ะ น้ำซุปมาแล้วทุกคนน้ำซุปมาแล้ว
โอ้โหจะหมดแล้วเหรอพี่แป๊บเดียวเองโอ้โห
อุ้ยเฮ้ยร้อน เป็นไง
โอ้โห
สุดยอดปะ
สุดยอดเลยครับแป๊บเดียวเองครับ
สุดยอดใช่ไหม
โอ้
ขอบคุณมากครับ
ครับมาแก้มือใหม่สุดยอด
มาแก้มือใหม่ สุดยอดเลยแป๊บเดียวก็จะหมดละ น้ำซุป ผมขอราดเลยนะช่ำๆ ผมชอบกินแบบข้าวแฉะๆอืมฉ่ำมาก ทุกคนชอบกินไหมข้าวแฉะๆเนี่ยผมชอบนะ อือเฮ้ย ผมรู้สึกว่ารสชาติมันเข้มข้นมากขึ้น เพราะว่ามันละลายไอตัวเครื่องปรุงของอาหารนะแล้วมันเข้ากันมากทุกคนโคตรดี อ่าคำโตๆ อือ อ๋อ โอ้โหข้าวหมดแล้วเหลือกุ้งของเราครับผม เดี๋ยวเรามาพิชิตกุ้งกันผู้ชม มา กินกุ้งกัน ว้า กุ้งแบบมีความมันๆเค็มๆ เนื้อแน่นๆ แน่นท้อง ต้องจัด ก่อน กุ้งสองตัวสุดท้าย อืม มาครับผมคำสุดท้ายครับผมคุณผู้ชม หมดแล้วตบมือ <laughs> โอเคครับผู้ชมตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงการกลับมาในการกินจุผมครั้งนี้เป็นไง ถือว่าเปิดตัวดูดีไหมก็ถือว่าดูดีนะผู้ชมนะใครบอกไม่ดูดีใครบอกไม่มีใช่ไหมห้ามมีผมห้ามมีนะถ้ามีอีกผมหายเลยนะ <laughs> ห้ามมีโอเคนะทุกคนโอเคผู้ชมสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผู้ชมนะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ในการพูดคุยสนทนากันในการที่อยากขอผมไปกินที่ไหนมีร้านไหนที่มันเด็ดที่มันเด็ดที่มันมันที่มันสนุกหรือว่าที่มันแบบมีคอนเทนต์ challenge อะไรก็สามารถบอกผมได้ด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ นี่เป็นไง โอ้โห ท้องอย่างตึงนึกว่าคนท้องประมาณเก้าเดือนอะ